ดาบกายสิทธิ์ กาละครั้งหนึ่ง มีป้อจายตุ๊กตะเข็นใจคนหนึ่ง คำว่าตุ๊กตะนี่หมายถึงคนยากคนไร้คนยากคนจน จายตุ๊กตะนี้อาศัยอยู่ชนบทแห่งหนึ่ง ก็รับจ้างใจแห่งงานไปวันๆ พอจะไปก้าก็บ่จ้าง จะไปขายก็บ่จ้าง เนี่ยหยังก็บ่จ้าง ก็ได้ก้ารับจ้างขุดน้ำบ่อพ่อง เนี่ยนาพ่อง ว่างๆก็ไปขุดจิ้หีดแมงมันขาย วันหนึ่งระหว่างที่ไปขุดจิ้หีดอยู่นั้น ก็ไปปะดาบเล่มหนึ่ง ฝังอยู่ในดิน ก็เลยเอาขึ้นมาพอ โอ้ ดาบอันยังนี่ โอ้ พอฟักเหรอ เป็นคำเฮ้ย คำเหลืองอลาม พอจักดาบออกมาก็หันว่าเป็นดาบที่ขาวสะอาด วาววับ งามขนาด ก็เก็บดาบนั้นใส่ฟักตามเดิม พร้อมกับคิดว่า เอ๊ะ ดาบนี้ มันมันน่าจะเป็นดาบของเฮา มันต้องเปิงที่จะเป็นดาบของพญาเจ้าเมือง เอ๊ะ เฮาเข้าไปในเมืองดีกว่า และเฮาจะได้ไปเฝ้าพญาเจ้าเมือง พอไปแถวเมืองก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้กับเสนาอามาตย์ได้ฟัง หมู่เสนาอามาตย์ทั้งหลายแลก็ปาตุ๊กตาเข้าไปเฝ้าพญาเจ้าเมือง พอเข้าไปถึงในเมือง ไปแถวในวังปุ้น ก็ไป ไหว้ไปสาพญาเจ้าเมือง ไหว้สาป่อพญาบัดเจ้า ข้าเจ้าเนี่ยไปขุดที่หีดที่สันแห่งหนึ่ง อดโหได้ปะกับดาบ ดาบที่ข้าเจ้ากำมาเนี่ย มันเป็นดาบที่งดงาม เป็นดาบคำ มันน่าจะเปิงกับป้อพญามากกว่าบัดเจ้าเนี่ย พญาเจ้าเมืองก็เลยฮือใจตุ๊กตาคนนั้น เอาดาบไปพอใกล้ๆ แล้วก็พิจารณาพอดาบแล้ว พญาเจ้าเมืองก็ว่า โอ้ ดาบอย่างอี้เอามาให้กูเนี่ยยัง ดาบของกูยังจะดีกว่า พอ อู้อย่างอันแล้วก็จักดาบของตัวเก่าออกมา ประกอบกับอู้ แต่ใจตุ๊กตาคนนั้นมันก็เข้าใจผิดว่า เออเพิ่นจะฟันตัวเก่าเฮ้ย ก็เลยล่นนะคะ ล่น ล่นหนีก็ พอล่นไปก็ดาบนั่นก็ลากตะโกนไปขลักขลักขลัก เอาเหลวมาพอ โอ้ ปืนของอันวังที่ล่นไปนั้น เป็นห้องโตยดาบของมันที่มันลากมา พญาเจ้าเมืองหันนางอันก็โอ้ โอ้ อันนี้มันแบบใช่ดาบ ที่กูคิดว่ามันเป็นดาบธรรมดาแล้วเนี่ย มันต้องเป็นดาบกายสิทธิ์เนี่ย ขนาดมันลากไปเนี่ย ถึงฟักดาบนะเนี่ยคือแผ่นไม้ผาสาทเฮาเนี่ย เป็นห้องตัวไปพูดน่ะ ขนาดขั้นใดยังแตกยังหักเลย พญาเจ้าเมืองก็เลยสั่งให้เสนาอามาตย์ไปไล่ยับเอาตัวจายตุ๊กตานั้นปิกมา แล้วก็ว่าจะไปฆ่ามันเด้อ เออยับมันให้ได้เสนาอามาตย์ตั้งหลายแลก็ไล่ตัวจายตุ๊กตานั้นไป จายตุ๊กตาก็คิดว่าเจ้าเมืองจะมาสั่งทหารนี่มาถอยฆ่าเลยนะก็ขัดใจล่นไปติ๊กๆอ่ะพอไปแหวหนองน้ำแห่งหนึ่ง ก็ วิดลงอะกะ วิดลงหนองน้ำหันอ่าแล้วก็อันว่ายไปนะครับว่ายหนีไป แล้วก็โอ้รู้สึกว่าลำบากเหลือเกิน ลำบากเพราะอย่างเพราะว่ามันมีดาบติดมาก็เลยจ้งดาบนั้นเข้า ในหนองนั้นเหีย แล้วก็ว่ายต่อไป พอว่ายไปแหวฝั่ง ก็ถูกเสนาอามาตย์ทั้งหลายแลยับได้ พอค้นหาดาบจายตุ๊กตาบอกว่าโอ้บ่มีแล้วดาบข้าข้าเอาจ้งลงหนองพุ่นแล้ว จายตุ๊กตาว่าอย่างนั้นแล้วก็ดักอยู่ เสนาอามาตย์ตั้งหลายก็เลยปาจายตุ๊กตานั้นไปหาพญาเจ้าเมืองพญาเจ้าเมืองก็ถามว่ามึงเอาดาบนั้นไปจ้งไว้ตังใด ไปจ้งไว้ในหนองหันมันก็ เดี๋ยวกูจะให้หมู่บ่าวหมู่ไพร่หมู่ข้าแผ่นดินตั้งหลายเนี่ยไปช่วยกันหาน้ำในหนองนั้นมันออกมันเสี่ยง ว่าแล้วเจ้าเมืองก็สั่งให้หมู่เจ้าบ้านเจ้าจองตั้งหลายแลเอาน้ำคุคนแก่นคนแก่นปากันไปหาน้ำหนองนั้นให้น้ำนั้นมันแห้ง เจ้าบ้านก็จ้วยกันหาน้ำวันค่ำคืนหุ่งได้เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันน้ำมันก็ตึงบ่แห้ง ก็เลยไปถามโหราจารย์ว่าจะเนี่ยจะได้ดีโหราจารย์ก็ไปพิจารณาพอแล้วก็ไปกวดพอดวงชะตา ของพญาเจ้าเมืองแล้วก็บอกว่าการที่จะเอาคนมาหาน้ำในหนองนี้ มันบ่มีตางแห้งแน่นอน ถ้าจะให้น้ำมันแห้งจะต้องไปจ้างผัวเมียที่ว่า มันพิษหัวกันตึงวัน อ่าไปหามาเจ็ดหลังคาเฮือนแล้วฮื้อผัวเมียนั้น อ่า อยู่อาศัยรอบๆหนองแปลงบ้านแปลงจองอยู่รอบๆหนองหั่น มันจะพิษหัวกันอย่างใดอย่างใดก็จ้างมัน ถ้าหากว่ามันพิษกันตึงวันตึงวันน้ำในหนองก็จะแห้งไปเรื่อยๆเจื้อข้าเตอขอเอาหัวเป็นประกันอ๋อ พญาเจ้าเมืองก็สั่งให้หัวหน้าชุมชนผู้ใหญ่บ้านป้อกำนันแต่ละบ้านก็ไปหาคู่ผัวตัวเมียที่มันพิษหัวกันตึงวันนั้นก็เอามาอยู่รอบๆหนองน้ำนั้นปรากฏว่าผัวเมียตึงเจ็ดคู่พิษหัวกันตึงวันเพ่งพังเพ่งพังอ่าพอถึงวันที่เจ็ดน้ำในหนองที่กว้างใหญ่ไพศาลนั้นก็แห้งก็เหือดตื้นเขินลงไปถึงวันวันจนแห้งอยู่ก้นหนองปุ้นแล้วก็หันดาบอยู่ก้นหนองหันแต่ พญาเจ้าเมืองก็เปิงอกพอใจเป็นอย่างยิ่ง ก็ถามโหราจารย์ว่ามันเป็นจะได้ เอาผัวเมียถึงเจ็ดกู้มาอยู่รอบๆหนองน้ำนี้ แล้วหนองน้ำนี้มันก็แห้งลงแต่ๆ โหราจารย์ก็ตอบว่า เพราะว่าผัวเมียที่ว่ามันผิดหัวกันกู้แลงกู้แลงเนี่ย บ้านมันก็ฮ้อนก็ไหม้เป็นไฟ เนี่ยหยังก็บ่สำเร็จนะ เอามาอยู่รอบๆหนอง มันเถียงกันตึงมื้อตึงวันก็ทำให้เกิดความฮ้อนความไหม้ในจิตในใจ เนี่ยให้น้ำในหนองนี่มันแห้งเหือดไปจนได้ อันนี้แหละครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่กู้สามีภรรยาจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบร่มเย็นนั้น จะต้องมีความเข้าอกเข้าใจกัน มีความอดทน ถ้าหากว่าบ่อดบ่ทน ทะเลาะเบาะแว้งผิดหัวกันตึงวันอย่างนี้ ก็จะทำให้ครอบครัวนั้นอยู่บ่เป็นสุข เนี่ยอะหยังก็บ่สำเร็จ เหมือนกับว่ามีกองไฟอยู่ในบ้านนั่นเอง
นิทานที่ฟังจบลงไปนั้น เป็นผลผลิตของโครงการการผลิตคลิปเสียงนิทานพื้นบ้านล้านนา เพื่อเผยแพร่บนสื่อออนไลน์และสื่อวิทยุ ของโครงการจัดตั้งศูนย์ล้านนาสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก ยุทธศาสตร์ที่ สาม เชิงรุก ด้านล้านนาสร้างสรรค์ เฮายังมีนิทานม่วนๆแหมหลายเรื่องให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า